คุณกำลังมองสัตว์ที่ทั้งน่ารัก และน่าขนลุกไปพร้อมกัน นี่คือ Ghost Tarsier หรือ ทาร์เซียผี ชื่อเล่นที่ได้มาเพราะดวงตากลมโตสะท้อนแสงเหมือนผีในความมืด จริงๆแล้วมันคือลิงขนาดเล็กมาก ยาวไม่เกิน 13 เซนติเมตร น้ำหนักแค่ 100 กรัม แต่มีตาโตที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดตัว ในหมู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมด ดวงตาคู่นี้ไม่สามารถขยับได้ แต่พวกมันหมุนหัวได้ถึง 180 องศา เหมือนกล้องวงจรปิดขนาดจิ๋ว ทาเซียผีเป็นสัตว์หากินกลางคืนที่อาศัยอยู่ในป่าของอินโดนีเซีย เช่นบอร์เนียว สุลาเวสี และฟิลิปปินส์ พวกมันกินแมลง จิ้งจก และสัตว์เล็กๆ โดยใช้การกระโดดพุ่งจับเหยื่ออย่างแม่นยำ ขาของมันยาวกว่าตัวหลายเท่า ช่วยให้กระโดดได้สูงเท่ากับมนุษย์กระโดดตึก2 ชั้น สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือพวกมันร้องเสียงสูงเหมือนผี และใช้คลื่นความถี่อัลตราโซนิกสื่อสารกัน ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถได้ยิน แม้จะน่ารักและดูเหมือนการ์ตูน แต่พวกมันใกล้สูญพันธุ์ เพราะการทำลายถิ่นอาศัย และการจับไปเป็นสัตว์เลี้ยง สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่จับมาไว้ในบ้าน แต่คือปกป้องผีตัวจิ๋วแห่งป่าเขตร้อนตัวนี้ เพื่อให้ Ghost Tarsier ตัวจิ๋วมีที่ยืนในโลกธรรมชาติต่อไป